อดีต สตูล สมัยต้นรัตนโกสินทร์ เจ้าเมืองคนแรก ตนกูมู ฮัมหมัด อาเก็บ ได้เลือกทำเลที่ตั้งเมือง ณ มูเกมมัมบัง โดยปัจจุบันคืออาณาเขตเทศบาลเมืองสตูล และในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้ให้ชื่อเมืองนี้ว่า นครีสโตย มีความเจริญรุ่งเรืองมาตามเป็นลำดับจวบจนในสมัยรัชกาลที่ 5 พระยาภูมินาถภักดี ขึ้นเป็นเจ้าเมือง และมีการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล มีความเจริญรุ่งเรืองในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะการค้า ซึ่งมีกรมการเมืองเป็นคนจีน ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมืองสตูล เป็นจังหวัดสตูล เทศบาลเมืองสตูล ที่เป็นศูนย์กลางของจังหวัด ปัจจุบัน เทศบาลเมืองสตูล เป็นทำเลที่ตั้งของศูนย์ราชการ ศูนย์กลางการทำมาค้าขาย มีการเชื่อมต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียง อีกทั้งยังเป็นเมืองชายแดนที่อยู่ติดกับมาเลเซีย และอินโดนีเซีย ถือเป็นเมืองหน้าด่าน สตูลจึงเป็นเมืองที่สำคัญเมืองหนึ่งของประเทศไทยทางฝั่งอันดามัน วันนี้ทีมนครีสโตยเล็งเห็นความสำคัญของไข่มุกอันดามันเม็ดนี้ เราจึงคิดที่จะนำมาเจียระไนให้เป็นไข่มุกอันดามันที่มีเสน่ห์ ดึงดูดให้ผู้คนหันมาให้ความสำคัญกับเมืองสตูลแห่งนี้ ดังเช่นในอดีตที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน สภาพปัญหาในปัจจุบัน 1. ปัญหาการทำมาหากินของผู้คนที่มีสภาพหาเช้ากินค่ำค่อนข้างจะยากจน ฐานะไม่ค่อยพอกิน ดังนั้นจึงมีการสนับสนุนด้านการอาชีพให้กับผู้คน อาทิเช่น การเลี้ยงปูนิ่ม การสร้างตลาดนัดกลางคืน และการสร้างศูนย์อาหารเป็นต้น 2. ปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากเขตเทศบาล 6.8 ตารางกิโลเมตร มีผู้อาศัยสร้างบ้านเรือนมากขึ้น ทำให้ระบบการระบายน้ำมีอุปสรรค จึงต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนในปัญหาดังกล่าว 3. ปัญหาตลาดสด ซึ่งเป็นที่สร้างรายได้ให้กับคนในเขตเทศบาล มีสภาพย่ำแย่ ผู้คนรอบข้างได้มาใช้บริการ สาเหตุสืบเนื่องมาจากปัญหาต่างๆ อาทิเช่น การแบ่งพื้นที่ไม่เป็นสัดส่วน ขยะถูกทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง ขยะส่งกลิ่นเหม็นทั่วตลาด คูระบายน้ำไม่ไหล พื้นตลาดลื่นไม่เหมาะสม แสงสว่างไม่เพียงพอ เหล่านี้เป็นต้น 4. ปัญหาการทำกินของชาวสตูล มีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่จะทำประมงหรือการเกษตรเท่านั้น แต่ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น จึงจำเป็นต้องมีการฟื้นฟู และพัฒนาเขาโต๊ะพญาวัง ให้เป็นช่องทางสำหรับการทำมาหากิน และสภาพที่เปลี่ยนไป อย่างเหมาะสมกับชาวสตูล
วิสัยทัศน์ ทีมนครีสโตย 2558 สตูล มุ่งสู่เมืองการศึกษา กีฬา และการท่องเที่ยว ด้วย 4 นโยบายเร่งด่วน 1. แก้ไขปัญหาน้ำท่วม 2. พัฒนาตลาดสด 3. กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น 4. ฟื้นฟูอุทยานเขาโต๊ะพญาวัง 10. พันธกิจ
นครีสโตยของเราเพื่อบ้านเราเพื่อเมืองสตูลร่วมแรงร่วมมือเกื้อกูลเพื่อเมืองสตูลได้พัฒนา
1. การส่งเสริมอาชีพ 2. การศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และประเพณี
สตูลต้องก้าวไกล
3. การส่งเสริมสวัสดิภาพและสวัสดิการสังคม
ด้วยหัวใจมั่นคงแข็งกล้า ผู้นำนำชัยนำพา
4. การกีฬา
สร้างสรรค์พัฒนาสามัคคี
นันทนาการ และการท่องเที่ยว
นำชัยวิสัยทัศน์เขาดีคนรู้ดีว่าเขามีความกล้า
5. ด้านสิ่งแวดล้อมและภูมิทัศน์
กล้านำกล้าทำพัฒนาที่สำคัญเขากล้าตัดสินใจ
6. การบริการจัดการที่ดี
รวมทีมคนดีมาร่วมงานชาวบ้านสุขสันต์สดใส
ด้วยหลักธรรมาภิบาล 7. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน
เขต 1 2 3 อุ่นใจ เพราะเลือกนครีสโต
8.
นครีนครีสโตยนครีนครีสโตย
การสร้างเครือข่าย 9. ด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ
นครีนครีสโต ยเราเลือกนครีสโตย
10. ด้านสาธารณสุข
ภายใต้
นโยบาย 4 นโยบายเร่งด่วน
และ 10 พันธกิจ ที่จะทำให้เทศบาลเมืองสตูล กลายเป็นไข่มุกแห่งอันดามันได้อย่างเต็มภาคภูมิในปี 2558 ทั้งยังให้กลายเป็นหนึ่งในนครแห่งอาเซียน
ก้าวไกล
โดยวิสัยทัศน์ที่ว่า
แข่งกล้า
ปี 2558 มุ่งสู่เมืองการศึกษา
ผู้นำนำชัยนำ สร้างสรรค์พัฒนาสามัคคี
เมืองการกีฬา เมืองท่องเที่ยว
นำชัยวิสัยทัศน์เขาดีคนรู้ดีว่าเขามีความกล้า
ทีมนครีสโตย
นำกล้าทำพัฒนา
นำโดย นายนำชัยกฤษณาสกุล
ที่สำคัญเขากล้าตัดสินใจ
ผู้ซึ่งได้รับรางวัลแทนคุณแผ่นดิน 76 คนดีนำทาง
รวมทีมคนดีมาร่วมงาน ชาวบ้านสุขสันต์สดใส
ปี 2551 ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดสตูล
เขต 1 2 3อุ่นใจ
เข้าคูหากาเบอร์
เพราะเลือกนครีสโต
1เลือกนำชัยเป็นนายก
นครีนครีสโต
และทีมนครีสโตย
นครี
เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ทุกเขต เป็นสมาชิกสภา
นครีนครีสโต
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสตูล
เราเลือกนครีสโต
ในวันเสาร์ที่
นครีนครีสโต
21 เมษายน 2555 เวลา 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง
ตรง
ขอบคุณและสวัสดี